อาร์ค หวังว่าจะได้ผลนะ ใช้พลังให้ตัวเองเสริมไปหน่อยดีกว่า
เฮ้ย เฮ้ย ใครปล่อยฉันออกมา เฮ้ย
เอ๊ะ
ใช้เวลาสนแล
นี่เหร้อ
ว
นี่ จะไปไหนเล่า
ไปที่นี่ที่ไหนอ่ะอุ้ยตื่นเต้นจังเลย โอ้ที่ไหนวะเนี่ย
นี่เจ้าหนูช่วย ไปไหนล่ะเนี่ย นี่ ช่วยหน่อยได้ไหมนี่
อะไรวะใครเรียกอะไรวะ
จริงๆเลย
เฮ้ยใครเรียกอะไร อะไรขอสนุกก่อนไม่ได้เหรอ
ยัง
ขอสนุกก่อนแป๊บนึงสิ
นี่จะช่วยกันไหมเนี่ย
เฮ้ย อะไรเล่า
นี่
มีอะไร
ช่วยหน่อยสิ
ช่วยอะไร
ล้างคำสาปได้ใช่ไหม
ของสบายสบายของกุยกุย มา
เหมือนจะ work ฮะ ใช่ไม่ผิดจริงๆด้วย เท่าที่คิดไว้
เอซี่ นายรู้ใช่ไหม ว่าทุกอย่างในโลกนี้น่ะ มันคือของปลอม
อืม ฉันรู้ดี
แล้วทำไมยังนอนตรงนี้ล่ะ
ออกไปตอนนี้ก็เป็นได้แค่ตัวถ่วงเปล่าๆ และที่สำคัญ ฉันอยากอยู่ที่นี่ให้นานกว่านี้หน่อยนะ
ถึงเวลาแล้วสินะ
นักเรียนของฉันไม่ทำให้ผิดหวังเลยจริงๆ
มีอะไรอยากจะพูดส่งท้ายไหม ก่อนที่จะไปรับมือกับศึกสุดท้าย
ไม่ว่าเมื่อไหร่ ฉันก็จะรักเธอตลอดไป
ขอบคุณนะ และก็ไม่ต้องฝืนยิ้มแล้วนะ เอซี่
อืม ขอบคุณนะ
เหมือนจะเรียบร้อยแล้วนะ ดีไปเล่น ไปกันเถอะ ฮึ
เป็นไงล่ะเป็นไงล่ะขอกล้วยกล้วยโอ้ยแค่นี้ทำไมถึงทำกันไม่ได้นะ
น่าจะแค่โดนคนอื่นเฉยๆไม่น่าโดนทำร้ายอะไร
โอ้ยที่นี่ที่ไหนเนี่ยไม่รู้เหมือนกัน โอ้ นี่มีอะไรทำต่อไหม นี่ ตอบคำถามข้าหน่อย
งั้น
นี่
เอาไงต่อ
ข้าเหงานะ
ไปพาไปเลยก็ได้
นี่ พอข้าจะไม่เจอเลยใช่ไหม นี่มีอะไรให้ทำต่อไหม
ยังไม่ได้สติงั้นเหรอ
ข้าเบื่อแล้วเฮ้ยมาสนุกกันหน่อย มาสนุกกันหน่อยสิข้าเหงานะ ข้าเหงาเป็นเหมือนกันนะ
คงไม่มีอะไรแล้วล่ะ
นี่
พาผอ.ไปหาคนอื่นได้เลยรีเบเลียน ส่วนฉัน
มีอะไรให้ทำสนุกอีกหรือเปล่า
จะไป ทำอะไรนิดหน่อยนะ
ข้าอยากสนุกอีก
กลับเข้ามาได้แล้วนะเจ้าหนู
ก็ได้วะเชื่อ
ดีละ ฉันฝากด้วยนะรีเบเลียน งั้น ขอไปก่อนล่ะ เฮ้ย